ในตอนที่คุณขายของบน Lazada นะครับ ค่าขนส่งนั้นน่ะ มันจะเป็นคนละราคากับการที่คุณไปส่งเองด้านนอกนะฮะบางทีคุณอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะทุกทีฉันส่ง kerry มาตลอดมันจะมีตารางราคาที่คุณไปเอาที่ kerry ได้ถูกไหมฮะเอ๊ะ Lazada ก็ต้องเหมือนกันสิมันต้องมาตรฐาน ไม่ใช่เลยฮะ เขาจะแบ่งไปอีกหลายอย่างแล้วก็หลายประเภทมากเลยวันนี้ผมจะมาอธิบายให้คุณได้เข้าใจครับแล้วก็จะมาบอกวิธีการเข้าไปดูราคาขนส่ง ใน Lazada ครับ สวัสดีครับ ผมรัฐภพและชตานามวงศ์นะครับถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันนะครับเหมือนกับคลิปนี้ผมสอนเกี่ยวกับวิธีขายของบน Lazada ที่จริงแล้วผมยังมีชุดวิดีโอเกี่ยวกับการขายของบน Shopee นะฮะแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับการสั่งของจากจีน มีเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจและการตลาดจีนนะฮะมีเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จการหาเงินนะครับการหารายได้โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยครับผมพูดนี่ไม่หมดจริงๆนะผมมีชุดวิดีโอเยอะแยะมากมายตอนนี้ก็มีคลิปพันกว่าคลิปแล้วนะครับในวันนี้ผมจะพาคุณไปดูเรื่องเกี่ยวกับราคาค่าขนส่งนะฮะซึ่ง ราคาค่าขนส่งนี่ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยในการขายของบน Lazada นะครับไปชมกันได้เลยครับว่ามันดูได้ตรงไหนไปชมกันได้เลยครับว่ามันดูตรงไหน แล้วราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาให้คุณมาดูตำแหน่ง ของค่าขนส่งนะครับเพื่อที่ว่าคุณจะสามารถเข้ามา ดูการอัปเดตค่าขนส่งที่เปลี่ยนแปลงไป อยู่บ่อยๆของ Lazada นะครับแต่ว่าจะบอกว่าบ่อยมากไหมก็ไม่ได้บ่อยมากนะครับแต่ว่าคุณก็จะได้เช็คดูได้อยู่ตลอดเวลานะครับคุณจะต้องเข้าไปที่ตรงส่วนของความช่วยเหลือครับ ซึ่งถ้าเป็นในรูปแบบของ หน้าตาแบบเดิมนะมันจะอยู่ด้านล่างๆก็หมายความว่าคุณจะต้องลงไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ นะครับเนี่ยแล้วจะไปอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับมีศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้นะครับอยู่ล่างสุดนะหรือว่าคุณจะสามารถเข้าตรงเมนูด้านซ้ายนี้ก็ได้คำว่าช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีคำว่าศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้หรือคุณสามารถเข้าไอ้ตรงฟันเฟืองเนี่ยการตั้งค่าเนี่ยนะครับ แล้วกดเข้าไปก็จะมีศูนย์ช่วยเหลือเหมือนกันเห็นไหมครับเข้าได้ตั้งหลายจุดนะมีทั้ง3จุดนะครับ ทีนี้ผมจะลองเข้าจากตรงนี้เลยนะครับศูนย์ช่วยเหลือพอเข้าไปปุ๊บครับ คุณเลื่อนลงไปข้างล่าง นะฮะแล้วก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับการจัดการขนส่งตรงนี้นะครับ แล้วจะมีคำว่าภาพรวมขนส่งและการจัดส่ง นะฮะก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยตรงเมนูพวกนี้ที่ผมพาเข้ามาเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เสร็จปุ๊บคุณก็จะเห็นแล้วครับว่าค่าจัดส่งคืออะไร นะครับส่วนไอ้ตัวอื่นๆเนี่ยภาพรวมของขนส่งหรือว่ารูปแบบการขนส่งเนี่ยผมอธิบายไว้แล้วในคลิปที่แล้วนะซึ่ง ผมทำเป็น Excel หรือว่าเป็นตารางให้คุณดูได้เข้าใจกว่าของ Lazada นั่นเองนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นแต่ว่าค่าขนส่งเนี่ยมันซับซ้อนมากครับดูในเว็บของเขาเลยจะดีกว่าฮะก็กดตรงค่าขนส่งตรงนี้นะครับแล้วคุณก็จะสามารถเข้ามาดูการอัปเดตได้ตลอดเวลาแต่ว่าไอ้ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยเขาก็ ไม่ได้อัปเดตนานแล้วเหมือนกันนะครับก็น่าจะอยู่ที่เป็นปีๆแล้วเหมือนกันนะที่ไม่ได้อัปเดตนะก็น่าจะอยู่ในราคานี้อีกนานอยู่ก่อนที่ผมจะอธิบายอันข้างล่างๆนะครับ คุณ จะต้องทำการเข้าไปที่ลิงก์นี้ก่อนเพื่อตรวจสอบ ว่ารหัสไปรษณีย์ต้นทางของคุณเนี่ยนะครับก็คือที่ที่คุณอยู่เนี่ย กับที่ที่ลูกค้าอยู่นะครับเขาอยู่ในประเภทไหน นะฮะซึ่ง คุณไปหารหัสไปรษณีย์ก่อนนะเดี๋ยวอธิบายแล้วจะง่ายนิดเดียวนะพอคุณกดลิงก์ตัวนี้ปุ๊บนะฮะมันก็จะเข้ามาเป็นตารางให้คุณเช็คว่ารหัสไปรษณีย์ ต้นทางที่คุณอยู่กับปลายทางที่จะส่งให้ลูกค้าเนี่ย มันเป็นหมวดไหนของทาง Lazada ซึ่งตรงเนี้ยนะครับมันดูอย่างนี้แล้วมันจะมีตั้ง35 หน้าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องดาวน์โหลดตรงนี้ คือไม่ใช่ควรนะ ต้องเลยล่ะไม่งั้นคุณหาไปรหัสไปรษณีย์คุณเนี่ยอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอนะครับแต่คุณดาวน์โหลดเนี่ยภายในนาทีเดียวก็เจอละนะฮะคุณกดดาวน์โหลดตรงนี้พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บครับแล้วคุณเปิดไฟล์ PDF นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วย โปรแกรม Acrobat Reader หรือว่าโปรแกรมอะไรก็ตามที่ มันสามารถเปิด PDF ได้นะครับพอเปิดแล้วเนี่ยปกติคุณอาจจะ เฮ้ยก็ PDF มันก็หายากสิใช่ไหมไม่ยากครับ PDF เนี่ยก็หาโดยการค้นหาได้นะฮะซึ่งถ้าเป็นของผมเนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันจะมีรูปตัวแว่นขยายอ่ะนั่นก็คือการค้นหานะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นแว่นขยายอยู่แถวหน้าจอของคุณให้คุณกดนะครับ Ctrl กับ F พร้อมกันนะครับในคีย์บอร์ดของคุณนะครับ Ctrl F พร้อมกันเนี่ยแล้วมันจะโผล่ออกมาซึ่งบางทีคุณอาจจะหน้าตาไม่เหมือนของผมนะ หน้าตาไม่เหมือนของผมฮะก็จะยังไงก็แล้วแต่แหละมันจะขึ้นให้คุณสามารถ ทำการหาได้นั่นเองนะครับคุณจะหาอะไรล่ะนะอย่างเช่น เดี๋ยวผมลองสมมุติว่าข้างล่างๆนะ สมมุติว่า23140แล้วกันสมมติว่าของคุณเป็นรหัสไปรษณีย์23140นะครับคุณก็เข้าหาปุ๊บแล้วก็กด enter นะคุณก็เจอแล้วครับเนี่ยตรงนี้ก็คือสมมุติว่าตัว23140ของคุณเนี่ยเป็น ตัวคลังสินค้าของคุณที่คุณจะส่งออกไปนะครับเนี่ยคุณก็จะได้คำตอบแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นประเภท up country exclude west นะครับแล้วก็เป็น non urban นะครับ non urban ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะเห็นใจมากบางคนที่อ่านที่จริงคนอ่านบางคนก็อ่านได้แหละแต่ว่ามันก็จะงงนิดนึงที่จริงอันนี้มันก็แปลว่าต่างจังหวัดนะครับนอกเหนือจากภาคตะวันตกนะครับแล้วก็อันนี้เป็น พื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับมันก็จะคุณก็จำตรงนี้ของคุณไว้นะซึ่งแน่นอนว่าคลังสินค้าของคุณเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้แล้วนะสมมุติเป็นอันนี้นะ up country exclude west non urban นะครับ โอเค ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่าเอ้ยของลูกค้าคนนี้เป็นยังไงล่ะคุณก็มาป้อนในเอกสารอีกนะครับเช่นสมมุติว่าอะไรดี สมมุติว่าเป็น 50,000 ละกัน นะครับสมมติอันนี้ผมอยู่ตรงหน้าจอหน้าแรกนะผมป้อน 50,000 เข้าไปนะครับ 50,000 เนี่ยก็จะหาเจอก็จะเจอแล้วว่าเป็น up country exclude west เป็นแต่อันนี้เป็น urban อันนี้ก็หมายความว่าตัวนี้หายช่างมัน ตรงนี้ก็หมายความว่าอันนี้มันเป็นต่างจังหวัดนอกเหนือจากภาคตะวันตกแล้วเป็นพื้นที่ในเมืองนะครับซึ่งจะต่างจากอันเมื่อกี้แค่อันเดียวก็คืออันนั้นเป็น non urban นะครับก็คือเป็นพื้นที่นอกเมืองโอเคสมมติว่าอันนี้คือตัวอย่างนะแต่คุณสามารถใช้รหัสไปรษณีย์เนี่ยหาได้อยู่ตลอดครับโอเคกลับมาที่หน้าค่าขนส่งฮะหลังจากที่คุณ รู้รหัสไปรษณีย์แล้วนะซึ่งแน่นอนว่าต้นทางคุณจะต้องรู้ก่อนแล้วเพราะเป็นคลังสินค้าของคุณเองถูกไหมแต่ว่าปลายทางเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนถูกไหมฮะคุณจะเช็คเป็นครั้งครั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะลอง test ดูเช่นสมมติว่าคุณอยู่ขอนแก่นเงี้ยคุณจะลอง test ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าซื้อก็ส่วนใหญ่ไปกรุงเทพคุณก็ลองดูว่าเอ๊ะถ้ากรุงเทพเนี่ย รหัสไปรษณีย์เท่าไหร่เท่าไหร่เป็นประเภทการขนส่งแบบไหนของทาง Lazada นะครับทีนี้ผมจะเริ่มเข้าเนื้อหาตรงนี้แล้วนะฮะซึ่งอย่าเพิ่งงงนะค่อยๆฟังไปแล้วคุณจะเข้าใจฮะตอนนี้ครับทาง Lazada เขาปรับจากตรงเนี้ยจาก BKK ก็คือกรุงเทพเนี่ยก็ตอนนี้ก็เป็น BKK เหมือนเดิมแต่ว่า Up Country เนี่ยนะครับสมัยก่อนเขามีแค่2อันไง Up Country ก็คือกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับตอนนี้จะกลายเป็นแบ่งมีอีกอันนึงก็คือเป็นกรุงเทพและแบ่งเป็นต่างจังหวัดยกเว้นภาคตะวันตกเห็นไหมครับ exclude west นะครับแล้วก็เป็นภาคตะวันตก กลายเป็น3อัน เห็นไหมฮะกรุงเทพต่างจังหวัดยกเว้นภาคตะวันตกแล้วก็เป็นภาคตะวันตกนะครับซึ่ง ก็มันอาจจะเกี่ยวกับการบริหารจัดการค่าขนส่งของเขานั่นแหละนะฮะโอเค อันนี้คือต้นทางนะให้คุณดู อันนี้คือต้นทาง ส่วนอันที่ผมกำลังไปนี่คือปลายทางนะ ปลายทางแบ่งเป็น 4 อย่างครับ ก็จะมีกรุงเทพแบบในเมือง ซึ่งไอ้ urban เนี่ยมันจะแปลว่าในเมืองฮะถ้าคุณไปลองหา translate ดูนะครับ Google Translate แปลว่าในเมืองก็คือกรุงเทพในเมืองฮะ แล้วก็ต่างจังหวัด exclude west ก็คือต่างจังหวัดนอกเหนือจากภาคตะวันตกนะครับ แต่ว่าอยู่ในเมือง แล้วก็อันที่ 3 ก็คือต่างจังหวัดนอกเหนือจากภาคตะวันตก แต่อยู่นอกเมือง นะครับ แล้วอันที่ 4 ก็คือภาคตะวันตก แล้วก็อยู่นอกเมืองเช่นเดียวกัน ก็คือไม่ได้อยู่ในเมืองนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ที่ผมลองเล่นๆดูรหัสไปรษณีย์2อันนั้น อันแรกเนี่ยจะเป็น unurban ตรงนี้นะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ก็คือเป็น urban ตรงนี้นะครับ น่าจะพอเข้าใจแล้วนะ ทีนี้ผมจะ ผ่านไปก่อนแล้วนะครับ ทีนี้พอคุณรู้รหัสไปรษณีย์แล้วก็รู้แล้วว่าประเภทของคุณเนี่ยประเภทของคุณเนี่ยต้นทางอยู่อันไหน 3 อันเนี้ยนะอยู่ในอันไหนจาก 3 อันนี้ แล้วก็ปลายทางอยู่ในอันไหนจาก 4 อันนี้คุณรู้แล้วนะฮะ คุณก็มาอย่างนี้เลยครับ ที่จริงตรงนี้เขาก็มีอธิบายนิดหน่อยนะ คุณจะไปดูต่อก็ได้แต่ว่าในคลิปนี้ผมก็อธิบายไปแล้วผมก็ข้ามตรงข้อความนี้ไปเลยนะครับ ก็มาดูตรงนี้ก่อนเลยครับว่าตอนนี้ภูมิภาคที่อยู่ต้นทางของคุณคืออะไรคุณก็เลือกไปนะครับอย่างเมื่อกี้ผมเลือกแล้วมันเป็น up country exclude west ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ภูมิภาคที่อยู่ปลายทางคืออะไรนะเมื่อกี้ของผมเป็น up country exclude west เหมือนกันถูกไหมฮะ แต่ที่จริงมันจะมีเรื่องของ urban กับ non urban ซึ่งเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในตารางนั่นแหละนะตอนนี้ของผมมันก็คือเป็นตัวนี้ถูกไหม ทีเนี้ยของคุณไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ช่างนะครับ คุณก็ลองเลือกเลือกดูเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปดูตารางนั้นๆ ก็คือจบอย่างสมมติว่าของผมเป็นตรงนี้นะครับ ผมก็ไปดูในตารางที่ 6 แล้วผมก็กดไปเลย ทีเนี้ยตารางที่ 6 ก็คือตัวนี้เห็นไหม ตารางที่ 6 มันก็จะบอกแล้วครับว่าถ้าเป็น Lex นะครับก็คือ Lazada Express เนี่ยทั้งแบบรับเข้าแล้วก็แบบ drop off นะครับ pick up ก็คือแปลว่าขนส่งเข้ามารับที่คลังสินค้าของคุณนะครับ drop off ก็หมายความว่าคุณต้องเอาไปส่งที่สาขาคือคุณต้องออกไปส่งเองนะครับ ทีเนี้ยสมมุติว่าผมใช้ Lex นะฮะผมก็ดู 2 อันนี้เลย ถ้าเกิดผมใช้ Flash เห็นไหมอันนี้เป็น Flash นะผมก็ดู 2 อันนี้เลย แต่ถ้าเกิดผมใช้นอกเหนือจาก Lex แล้วก็ Flash นะครับผมก็ดู 2 อันนี้เข้าใจยังฮะผมก็ดู 2 อันนี้เลย ทีนี้เนี่ยต่อไปก็มาดูน้ำหนักฮะว่าน้ำหนักพัสดุที่คุณแพ็คแต่ละ กล่องเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้าง อยู่เท่าไหร่บ้างนะครับคุณก็ดูแล้วคุณก็ทำการคิดค่าขนส่งได้แล้วถูกไหมฮะดังนั้นก็คือตารางที่คุณจะใช้เนี่ยปกติมันก็จะมีแค่ไม่กี่ตารางนะอาจจะแค่ 2-3 ตารางแค่นั้นนะครับเพราะว่า ต้นทางของคุณมันจะอยู่ที่เดียวถูกไหมดังนั้นปลายทางของคุณน่ะมันจะมีอยู่4ที่สิปลายทางจะมีอยู่4ที่ดังนั้น4ประเภทนะปลายทางจะมี4ประเภทเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะทำการถ่ายรูปหน้าจอ4ประเภทไว้นะคุณจะได้ไม่ต้องเข้ามาดูบ่อยๆนะนอกจากว่าทาง Lazada เขาจะเปลี่ยนค่าขนส่งคุณค่อยมาดูเหมือนที่ผมบอกแบบนี้นะครับ ทีนี้คุณก็ดูตามขนาดไปนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตามที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับผมอยู่ up country แบบ non urban ใช่ไหมครับสมมติว่าผมใช้ขนส่งอื่นๆตรงนี้นะผมอยู่แบบ non urban ก็มันรวมทั้งหมดเนี่ยมัน Lazada ทำให้งงก็คือตอนเนี้ยภูมิภาคที่ผมอยู่ต้นทางเมื่อกี้คือมันเป็น up country exclude west แต่ว่า non urban ใช่ไหมแต่ว่าสงสัยเขาคงรวมหมดแล้วนะครับแต่ว่าภูมิภาคที่อยู่ปลายทางนี่มันสามารถมาเลือกตรงนี้ได้ไง นะฮะสามารถมาเลือกตรงนี้ได้ก็คือของผมเมื่อกี้ถ้าปลายทางที่ผมจะส่งไปมันเป็น urban นะผมจะดูช่องนี้ทั้งหมดแล้วผมก็เอาไปคำนวณนะครับว่าถ้าเกิดผมอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปส่งตรงนี้จะเป็นตรงไหนราคาก็จะเป็นตรงนี้คุณจะได้คิดต้นทุนได้ครับ โอเคนะ แล้วก็สมมุติว่า มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับรีโมท นะครับนอกจากพวกนี้มันจะมี remote area ตรงนี้ remote area เนี่ยข้างบนนั้นเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับซึ่งที่จริงแล้วถ้าเกิดไปดูใน PDF เนี่ยจะมีเดี๋ยวผมไป PDF อีกแป๊บหนึ่งPDF เนี่ยมันจะมีช่วงท้ายๆนะครับ ที่จะเป็นมันจะมีคำว่า remote area เนี่ย remote area ตรงนี้ก็คือหมายความว่าเป็นพื้นที่ห่างไกล นะครับซึ่งปกติแล้วพื้นที่ห่างไกลในของ Lazada เนี่ยก็หมายถึงกลุ่มของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้พวกนี้นะครับ remote area เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นสมมติว่าคุณเข้ามาหาปุ๊บแล้วคุณ ภูมิภาคต้นทางอันไหนแล้วเป็น remote area นะครับคุณก็มาดูตามตารางนั้นๆสมมติว่าผมไปข้างบนแป๊บหนึ่งนะพอเลื่อนไปไกลหน่อยเนี่ยเห็นไหมฮะอย่าสมมติว่าผมอยู่ up country exclude west นะครับอยู่ต่างจังหวัดยกเว้นภาคตะวันตกแต่ผมต้องการส่งไปรีโมทเนี่ยนี่ไงผมต้องการส่งไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ผมก็กดดูตารางที่8นะครับก็ดู3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็ มันเป็น urban หรือว่าเป็น non urban อีกนะคุณก็มาดู เห็นไหม แต่ที่จริงพอ remote area ปุ๊บเนี่ยมันเป็น non urban หมดอ่ะก็คือเป็นราคาเดียวกันหมดนะเห็นไหม non urban หมด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ราคาคุณเห็นก็อาจจะโหดนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่3ชายแดนภาคใต้ก็ค่อนข้างจะโวยวายนิดนึง <laughs> ก็คือมีความเครียดนิดนึงว่าแบบทำไม3จังหวัดไม่ใช่ประเทศไทยเหรอหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะผมเคยเห็นเขาพูดกันอยู่นะครับที่จริงไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะครับเพราะว่าเขาน่าจะบริหารจัดการยากนิดนึงนะครับบริหารจัดการการที่จะเข้าไปส่งใน3จังหวัดเนี่ยยากแล้วก็อาจจะไม่ได้เอาสาขา ของ Express เข้าไปอยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ดังนั้นเขาอาจจะต้องวิ่งเข้าไปส่งไกล นะครับ มันก็เลย แพงอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีสาขาขนส่งอยู่ในนั้นจริงๆมันก็จะไม่แพงขนาดนี้หรอกนะครับแต่ก็อาจจะเกี่ยวกับนโยบายของบริษัทขนส่งเพื่อความปลอดภัยหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ โอเคแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ให้คุณได้ดูนะครับผมขึ้นไปข้างบนนิดนึงก่อนตรงเนี้ยเขาจะบอกตรงนี้ครับค่าขนส่ง drop off สำหรับไปรษณีย์ไทยสำหรับทุกภูมิภาคด้วยนะให้ดูในตารางที่13นะครับพอกดไปปุ๊บครับนี่ฮะอันนี้คือ drop off ก็คือหมายถึงว่าการที่คุณเข้าไปส่งในสาขาของไปรษณีย์ไทย นะครับ ซึ่งทางไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาถึงปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ทำการเข้ามารับที่บ้านนะไม่มีแบบ pick up นั่นเองนะครับมีแต่ drop off เขาจะโอเคนิดนึงนะเพราะว่า มันจะ ไม่ค่อย มีความหลากหลายในประเภทขนส่งเท่าไหร่ก็คือทั่วประเทศไทยอะนะฮะราคาเท่ากันหมดเห็นไหม urban หรือว่า non urban ก็เท่ากันหมดเห็นไหมฮะเท่ากันหมดเลยคือราคาเดียวกันทั่วไทยนะฮะแต่ว่า ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยที่เป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมจำได้ว่าทางไปรษณีย์ไทยเขาก็มีนะฮะแต่ว่าก็ต้องลองไปเลือกกันดูว่า มันทำได้หรือไม่ได้นะเพราะว่าทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับ โอเค ทีนี้สมมติว่าคุณรู้แล้วนะครับว่าอ๋อฉันรู้แล้วนะว่าสินค้าของฉันเช่นค่าขนส่ง53บาทนะฮะทีนี้คุณจะ ทำการตั้งราคาสินค้าอย่างไรสมมติว่าสินค้าของคุณนะครับต้นทุนอยู่ที่ สมมติว่าสินค้าของคุณต้นทุนอยู่ที่ประมาณ120บาทละกัน นะครับแล้วคุณกะว่าคุณจะขายอยู่150นะฮะขาย150นะครับเมื่อกี้ค่าขนส่งของคุณเท่าไหร่ค่าขนส่งเมื่อกี้คุณดูแล้วว่ามันประมาณ53บาทนะต่อ1ชิ้นนะครับต่อ1ชิ้นเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะ คือตรงเนี้ยมันเป็นค่าขนส่งต่อ1ชิ้นที่แพ็คนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าสินค้าของคุณ1ชิ้นเนี่ยมันหนักคือมันหนักอยู่ที่ไม่เกิน500กรัมหรือว่าไม่เกินครึ่งกิโลเนี่ยคุณก็เอาตรงนี้เป็นหลักนะครับแล้วก็เวลาที่ทางระบบทาง Lazada เขาคิดอ่ะนะสมมติว่า สินค้าของคุณหนักรวมแพ็กเกจ250กรัมนะครับถ้าเกิดคนซื้อ2มันก็จะคิดไปเองว่าเป็น500กรัมซื้อ3มันก็จะคิดไปเองว่าเป็น7เป็น750กรัมนะครับดังนั้นคุณเวลาคิดเนี่ย คุณก็คิดเป็นชิ้นๆไปอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักของคุณเป็น1กิโล นะครับ1กิโลนิดๆเนี่ยก็แสดงว่าค่าขนส่งคือ64คือคุณคิดเป็นชิ้นพอนะแล้วเดี๋ยวทาง Lazada เขาจะคูณจำนวนชิ้นไปให้เองนะครับสมมติว่านี้เป็นชิ้นชิ้นละ150นะครับขาย150แล้วก็พอดีของของคุณเบานะไม่เกินครึ่งกิโลราคาเริ่มต้นที่จะส่งออกไปสมมุติประมาณ53บาทตอนนี้คุณก็มีวิธีตั้งก็คือคุณก็ตั้งราคาขาย ใน Lazada ใช่ไหมฮะ ตั้งราคาขายก็คือแน่นอนคุณก็ตั้ง150เลย แล้วก็ไม่ฟรีค่าขนส่งไง คุณไม่ต้องไปตั้งฟรีค่าขนส่งสักอย่างดังนั้นเวลาลูกค้าเขากดสั่งเขาเห็น150ปุ๊บพอในหน้าที่เขาจะจ่ายเงินระบบมันจะบวก53เองดังนั้นลูกค้าถ้าอยากจะจ่ายอยากจะซื้อสินค้าของคุณก็จะต้องจ่าย203บาทครับเขาจึงจะซื้อสินค้าได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าอยากจะฟรีค่าขนส่งให้ลูกค้าเช่นซื้อครบเท่าไหร่ ซื้อครบ300บาทนะคิดง่ายๆแล้วกันนะสมมติว่าคุณตั้งว่าครบ300บาทฟรี ค่าขนส่งนะครับก็หมายความว่าไงแสดงว่า300บาทเนี่ยนะฮะจะต้องโดนค่าขนส่งเอง53บาทดังนั้นคุณต้องทำยังไงดังนั้นก็คือแสดงว่าต้นทุนคุณ120นะครับถ้าเกิดว่าคุณยังอยากจะกำไร30อยู่ ต่อชิ้นนะครับ ทีเนี้ยสมมุติว่า พอมันเป็นอย่างนี้ค่าขนส่งของคุณมันจะเข้ามาที่คุณนะคุณก็อาจจะตีไปว่าสมมติว่าเข้าเพราะว่าราคามันเกือบ300แล้วมันก็เข้าไป2ชิ้นก็20ประมาณ26นะ คุณก็เขียนว่าขนส่งเนี่ย คุณตั้ง26ใช่ไหมดังนั้นราคาขายของคุณก็อาจจะเป็นอยู่ที่176อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็คือเป็น176ก็คือหมายความว่าอันนี้ก็คือคุณกำไรเท่าเดิม ดังนั้นเวลาที่ลูกค้าซื้อ2ชิ้น นะครับ ลูกค้า ซื้อ2ชิ้น มันจะเท่ากับ352บาทดังนั้นมันก็ตรงกับเงื่อนไขที่คุณตั้งไว้ว่าครบ300บาทฟรีค่าขนส่งไงเพราะมันเกิน300แล้วถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าอันเนี้ยก็หมายความว่าพอมันเป็น352นะคุณจะเจอค่าขนส่งหักออกไปทางระบบจะหักออกไปตอนที่โอนเงินให้คุณดังนั้นก็หมายความว่าคุณจะได้เงินจากลูกค้า299บาท นะที่จริงตรงนี้มันจะมีเรื่องค่าธรรมเนียมนิดๆหน่อยๆแต่ผมยังไม่อธิบายตรงนี้นะมันไม่เยอะหรอกนะ299บาทนะครับ2ชิ้นตัวนี้299คุณก็ต้องดูแล้วว่าต้นทุนของคุณมันชิ้นละ120ถูกไหม คูณ2ก็คือ240สรุปออเดอร์นี้คุณกำไร59บาทประมาณอย่างนี้ นะครับซึ่งคุณก็ลองคิดดูนะครับลองคิดดูลองรีวายหรือว่ากรอวิดีโอของผมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกลับไปกลับมานะครับก็คือถ้าเมื่อไหร่คุณฟรีค่าขนส่งมันก็จะมีการคิดคำนวณนิดหนึ่งนะครับตอนนี้คุณน่าจะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับค่าขนส่งแล้วนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปก็ยังจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าขนส่งนิดนึงนะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการวิธีการเปลี่ยนขนส่งหรือว่าอะไรอีกหลายอย่างนะครับยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆครับผมยังมี ชุดวิดีโอนี้อีกเยอะแยะอีกหลายตอนครับน่าจะเกือบ20ตอนนู่นนะครับตามกันได้นะครับ เป็นไงครับ ซับซ้อนไหมฮะ <laughs> ที่จริงเวลาที่คุณดูในหน้านั้นเนี่ยคุณจะดูแล้วรู้สึกแบบว่าปวดเศียรเวียนเกล้ามากเลยนะเพราะมันเยอะมาก แต่ที่จริงถ้าเกิดว่าคุณรู้ต้นทางของคุณแล้วเนี่ยคุณจะแยกตารางออกมาแค่4ตารางเท่านั้นนะครับก็จะไม่ยากแล้ว แล้วคุณก็จะได้คิดต้นทุนสินค้าของคุณได้อย่างง่ายๆแล้วครับ แล้วถ้าคุณขายของบน Lazada นะครับผมแนะนำให้อ่านหนังสือฟรีของผมเล่มนี้ครับที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆเริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ Marketing ที่ทำตามได้ง่ายๆนะครับหนังสือเล่มนี้แจกฟรีนะครับปกติแล้วราคา350 บาทนะ หนังสือฟรีไม่พอครับผมยังแจกโบนัสคลิปวิดีโออีก17 คลิปมูลค่า 9,900 บาทด้วยนะครับถ้าคุณสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามเงื่อนไขกันได้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะขายของบน Lazada ด้วยนะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของผมไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะทาง YouTube จะแจ้งเตือนทุกๆคลิปที่ผมอัปเดตมาให้คุณนะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ